ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงแล้วเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ Guilherme Bissoli ครับ overhead kick ลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับ สองศูนย์
โอ้โห ง่ายๆไม่ชอบครับ ยากๆจัดให้เลยครับ โอ้ Guilherme Bissoli สุดจริงครับ จังหวะนี้ โอ้โห ปาปาสนี่ คราวนี้ยิ้มกว้างเลยครับ สองศูนย์ สบายๆ โอ้โห เดี๋ยวดูเกมหลังจากนี้ครับ โปลิศเทโรจะทำยังไงครับ เพราะว่ามาเล่นตั้งรับไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากครับ จังหวะตีลังกายิงลูกนี้ครับ
ส่งประกวดได้เลยครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ เปิดจังหวะแรกไม่ดีแล้วครับเก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาติดไฮแซคฮอนนี่มงสกัดเข้าทางโอ้โหตีลังกานี่ต้องวิ่งย้อนหลังมาตีลังกาด้วยเลยครับลูกนี้ของบิสโซลี่ครับ อือหือแล้วสามเหลี่ยมเลยครับป้องกันได้แค่สายตาเท่านั้นครับของณัฐพัฒน์มากท้วม
โอ้น้ำหนักทิศทางเนี่ยมันเป๊ะจริงๆครับดูครับเบียดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ โอ้น่าจะเป็นหนึ่งในห้าประตูลูกยิงที่สวยสุด ในไทยลีกฤดูกาลนี้ก็ว่าได้นะครับไม่ค่อยเห็นนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับบิโซลี่
ลีลาเซมบ้าครับ ก็
อยู่นะครับสองตัว สุรวิทย์เปิดลูกนี้เอ้ายิงเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหจากเป็นทางฝั่งของสุรวิทย์ครับโอ้โหกิติพงษ์งงเลยครับ เอางี้เลยเหรอ โอ้โห งงครับอะไรนึกว่าจะเปิดหรือว่าจะยิงหรือว่ายังไงแต่ที่แน่ๆหนึ่งหกครับ
พยายามอยู่นานครับมาได้แบบนี้ครับสุโขทัย ดูครับแล้วลังเลครับเล็งอยู่นานจะยังไงดีครับนี่ครับหนึ่งสองสามแล้วสุดท้าย
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่าครับเปิดมาแล้วสุดท้ายกลายเป็นดีครับ
โอ้โห เหมือนตั้งใจยิงนะดูดูดูท่าทางเนี่ยเนี่ย โอ้โห
จบเกมเดี๋ยวต้องถามหน่อยครับ
ต้องถาม
ตั้งใจเปิดหรือตั้งใจยิง
โอ้แต่ถ้าตั้งใจยิงนี่อย่างเหนือเลยนะครับลูกนี้โอ้โหน้ำหนักทิศทางได้หมดเลย โอ้โหกิติพงษ์เองก็ไม่คิดนะครับ ว่าจะเล่นไม้นี้เล่นลูกนี้ครับสุรวิทย์โลกาวิทย์เอาครับไล่มาแล้วบอลมาถึงวสันต์ เปิดยาวขึ้นหน้าไป ชิษณุพงษ์หลอกกระดกโอ้โหสามศูนย์โอ้โหชิษณุพงษ์โชติ โอ้วันนี้นี่ฮีโร่เลยครับโอ้ทำประตูได้สุดสวยมากจังหวะนี้โอ้โห หยดย้อยครับลูกนี้ต้องบอกอย่างนั้น
ปลดล็อก แล้วก็ไหลมารัวๆเลยนะครับสำหรับทางชินพงษ์โชติ เด็ดขาดมากๆนะครับวันนี้ ประตูที่สี่นะครับของชินุพงษ์ในไทยลีก ดูครับ แล้วให้บอลยาวมาอ่านเกมดีนะครับออกตัวดูลายแล้วก็ดกลูกนี้โอ้โหเป๊ะสุดๆครับ โอ้น้ำหนักพอดีพอดีครับ ทิ้งบอลยาวมาก็ดีด้วยครับแล้วดูครับปล่อยตกพื้นแค่จังหวะเดียวเท่านั้นครับแล้วก็ดีดเลยครับ แล้วบอลย้อยเสียบคานแบบพอดิบพอดีครับโอ้โหนนท์ม่วงงามเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เจอแบบนี้ก็ สุดๆครับทั้งสามลูก
คือลูกยิงแบบนี้เนี่ยคือต้องมั่นใจครับต้องอยู่ในช่วงของความมั่นใจฟองความมั่นใจ เอาอีกแล้ว <laughs> ที่รู้วง
เปิดมาลูกนี้ ยังไม่ได้มงยิงหวดมาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามเหลี่ยมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ Dennis Villanueva ครับซัดให้โปลิศเทโรนำแล้วครับ
โอ้โหประตูดีสุดสวยเลยครับ เหวี่ยงไม่จับเข้าข้อครับโอ้บอลไปเสียบสามเหลี่ยม ยิ้มออกหน่อยครับทางตาเชงโฮ รวมถึงแฟนโปลิศเทโรด้วยครับ ประตูที่สองของ Dennis Villanueva ในรีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับเป็นประตูที่สุดสวยจริงๆครับ
โอ้โหยิงดีจริงๆครับลูกนี้ แม่ปฏิวัติคำไหมหมดสิทธิ์เซฟครับ
ลูกเตะมุมครับจะให้กับไอแซคนี่โดนบ่งเคลียร์มาแล้วขวาลูกนี้ครับ บินไปปัดแล้วเดี๋ยวมันไม่ถึงจริงครับแม่ บอลมาเข้าข้อแล้วบอลมันติดไซด์ด้วยครับโอ้โหได้เฮกันลั่นเลยครับโปลิศเทโร
โอ้โหยิงวางเท้ายังไงเดี๋ยวดูครับ หวด เอี้ยวตัวหวดนะครับโอ้โหแล้วมันเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้ Dennis Villanueva ครับนักเตะชาวฟิลิปปินส์
นี่ครับทีม ตกชั้นไปแล้วนะครับแต่ว่าเล่นด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็เล่นเพื่อแฟนบอลครับ